คิดไปใจหาย เอ่ยไม่วายโศก เหมือนเดือนดับ ลับโลก เอ่ยแลไม่เห็น จะแลเลี้ยวเปลี่ยวเปล่า เอ่ยเศร้าสวงเย็น ไหนจะเว้น โศกา แสนอาดูร
หอมอะไรที่ในสวน หอมดอกลำดวนกระดังงา หอมกฐิน กลิ่นจำปา เมื่อเวลาเย็นเอ่ย อกเอ่ยไม้เชยไม้เชยก็แลลับ เหมือนเดือนดับ ลับโลก ก็เห็นสูญ ยิ่งซ้ำโศกโรคร้ายโรคร้ายมาเพิ่มพูน โอ้จะสูญสิ้นชื่อ เจียวเรือเอ่ย หอมอะไรที่ในดง หอมดอกประยง นางแย้ม หอมพิกุลยี่สุนแซม หอมไม่แรมโรยเอ่ย
สโหน
ได้ดินนั่นเอง ฉันผ่านมาเห็นสโหนร้องเพลง ฉันก็เลยร่วมร้องด้วย
กลับเรือนกัน
คุณพนมเจ้าคะ ทำไมคุณพนมถึงร้องเพลงนี้ได้แล้วเจ้าคะ
พระยาพิทักษ์เป็นคนสอนฉัน แต่ฉันก็แปลกใจเหมือนกันที่สโหนร้องเพลงนี้ได้ น่าจะมีแต่คนบนเรือนของท่านเจ้าคุณที่รู้จักเพลงนี้ ใครสอนสโหนหรือ
คุณพนมคงรู้ดี ว่าเจ้านายของพวกเราไม่ถูกกัน กระผมคิดว่า คุณพนมกับกระผมอย่ามาข้องแวะเกี่ยวกัน จะเป็นการดีกว่าขอรับ
ฉันเข้าใจ
กลับเรือนกัน